สวัสดีครับ นี่เป็นหลวงปู่ทวดปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ เนื้อ เนื้อนวะ ดูความสวยงามของพระครับ นี่ก็เป็นของคุณพ่อนะครับ ได้ถ่ายไว้วันนี้ได้ชมหลายองค์เลยทีเดียว ซึ่งเป็นเวลาที่ว่างเหมาะเจาะวันหยุดได้มานั่งพูดคุยนะครับ นะครับหากมีผู้บารมีเก็บไว้บูชานะครับ ดูข้างหน้าข้างหลังนะครับ ความเก่าของพระ นี่ก็เป็นหลวงปู่ทวดครับ
ดูตรงหัว
ซึ่งเป็นพระที่มีบารมีที่บุญบารมีท่านได้แผ่ไพศาลจากภาคใต้นี้ครับ
ที่หัวแล้วทำหัวหัวเรือ
ครับ ข้างบนหัวมี
คล้ายๆหัวเรือ
มีคล้ายหัวเรือครับ นะฮะ นี่คือความเก่าของพระ สนใจทักกันมาได้ครับ หลังไมค์นะฮะ